一想到你我就空恨别梦久，呜呼呼，奢侈只会埋烟流。
สบายดี สบายดีทุกๆคนบนโลก รุ่น Y5P Y6P Y7P และ Y8P ซึ่งเป็นรุ่นมาใหม่ที่บ่มี Playstore ใช้ Google Play Store บ่ได้เลยเนาะดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ โดยโหลดผ่านทาง Playstore ก็บ่มีให้ดาวน์โหลด แต่ เรามีทางออกเรามีแนวทางใหม่ ที่ดีกว่า ไวกว่า ปลอดภัยกว่าโหลดแอปพลิเคชันของ Huawei AppGallery และ Apkpure ยังมีอีกเนาะสามารถโหลดผ่าน WebBrowser ได้ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั่น ไปติดตามกันเลย สำหรับหน้าต่างเนาะหรือว่าจอของ Huawei Y5P Y6P Y7P Y8P เนาะก็จะ เครื่องที่ซื้อมาใหม่ก็จะมีหน้าต่างก็แบบประมาณแบบนี้เนาะก็จะมีแอปต่างๆที่เข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าจะมีของทางแอปเนาะคือตัวนี้จะเป็นของ Huawei AppGallery เนาะตัวนี้ก็จะเป็นแอปของ Apkpure ยกตัวอย่างอยู่นำกัน เนาะ จะเบิ่งเข้าใจง่าย นี่ ลบออกก่อนตรงนี้เดี๋ยวมาแนะนำให้ เนาะซึ่ง App Gallery และแอป App Gallery นี่เนาะแล้วก็ Apkpure ตัวนี้มันเป็นแอปที่ว่าสามารถใช้ดาวน์โหลดแทน Google Play ได้ ซึ่งสามารถโหลดแอปต่างๆได้เนาะและอันต่อมาอีกก็จะเป็นเบราว์เซอร์เนาะเบราว์เซอร์หรือว่าเป็นช่องทางการชอกหาเว็บต่างๆเนาะซึ่งจะมีอันนี้หลายๆคนก็ว่า รุ่นนี้บ่สามารถเล่น YouTube ได้ เนาะเพราะว่ารุ่นนี้เนาะ Huawei บ่สามารถเข้าเบิ่ง YouTube ได้บ่สามารถส่งเมลเบิ่งเมลได้บ่สามารถตั้ง WhatsApp ได้บ่สามารถเล่น Facebook Messenger ได้ บอกเลยว่ารุ่นนี้สามารถเฮ็ดได้เนาะ ซึ่งในเรื่องของการที่ว่าเราจะโหลดแอปต่างๆนั้นผ่านทางได้แน่ๆมาทำอิฐเลยเราจะมารู้จักกับตัวของ Huawei AppGallery เนาะ ซึ่งเกินมาเขาก็กดเข้ามาเลย ถ้าเป็นเครื่องที่เข้ามาใหม่เนาะมันจะมีให้การตกลงที่จะตั้งค่าอัปเดตอย่างต่างๆเราเข้าไปโลดเนาะ ซึ่งอยู่ในนี้ในหน้าแอปของ Gallery เนาะเราสามารถโหลดผ่านทางนี้ได้เนาะมันก็จะมีที่โดดเด่นคือแบบคนที่นิยมใช้หลายโหลดหลายก็คือในนี้จะขึ้นมานี่เนาะ ก็คือแบบหน้าหลักของPlay Store หั่นแหละเนาะอันที่2ตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่เนาะตัวนี้จะเป็นหมวดหมู่มันสามารถให้เราเลือกว่าเราอยากได้แบบใดก็จะมีโหมดเกมเนาะประเภทเกมมีเกมหยังกลยุทธ์บ่การเล่นแบบสวมบทบาทบ่เนาะการกีฬาตัวต่อและตัวทั่วไปเนาะไพ่และการกระดานแอคชั่นต่างๆเนาะตัวอย่างเกมกลยุทธ์เราเข้ามาเบิ่งเนาะก็จะมีแบบนี้คือเกมวางแผนสร้างเมืองตีเมืองเนาะก็ว่ากันไปตัวนี้ก็จะเป็น กีฬานะใส่กีฬากับเกมกีฬาเนาะตามนั้นแหละใครที่ว่าอยากเบิ่งก็ลองเข้าไปเบิ่งเนาะ ต่อมาอีกก็จะเป็นเรื่องของการเงินเนาะสำหรับใครที่ว่าอยากใช้ BC1 เนาะ แน่นอนว่า แนะนำให้มาโหลดเอาอยู่สำหรับ BC1 เนาะแนะนำให้มาโหลดเอาอยู่ App Gallery เอามันจะปลอดภัยกว่าเนาะแบบนี้เนาะการเดินทางเนาะที่บอก GPS ยัง Map ยังนี่ก็มีอยู่นี่เนาะ หรือว่า Food Panda ใครที่ว่าอยากสั่งอาหารเนาะ ปกติถ้า Food Panda เนาะสั่งอาหารผ่านทางแอปพลิเค ผ่านทางอันนั้น Map เนาะต้องใช้ Google Map จึงสามารถสั่งได้ อันนี้ก็สามารถ สั่งได้เนาะผ่านทาง Food Panda ต่างๆในนี่ก็มีให้เนาะ Food Panda สั่งอาหาร เนาะ นี่ Food Panda สั่งอาหารมานี่สำหรับใครที่ว่าใช้รุ่นใหม่ที่ว่า ย่านสั่งอาหารบ่ได้บอกเลยให้ห่วงเนาะสามารถสั่งอาหารได้ เขาก็เข้ามานี่เนาะหลังจากเข้ามาแล้วสมมุติติดตั้งเนาะติดตั้งจังไหนเมื่อเข้ามาติดตั้งแล้วเรากดติดตั้งอันนี้เนาะวิธีการติดตั้ง เนาะ ก็ให้มันโหลดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มเนาะสามารถโหลดได้หลายแอปซ้อนกันเลยก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้โหลดทีละอันเอาดีกว่า กับส่วนที่ว่ากำลังโหลดอยู่นี่เราก็สามารถเข้ามาเบิ่งตัวต่อไปเนาะ คืออย่างยอดนิยมเนาะมันก็จะมีการจัดให้ว่ามีแอปตัวใดที่ว่าคนติดตั้งหลาย แล้วก็คนนิยมเล่นหลายเนาะ ก็ยังมาอันดับหนึ่งก็ TikTok แอปที่ว่ามีการ ดาวน์โหลดหลายในนี่เนาะใน App Gallery นี่ก็มี TikTok มี Line มี Visual One เนาะมี WeChat มี Size เนาะก็คือการแชร์ข้อมูล ประเภทเกมเนาะประเภทเกมนี่เนาะการจัดอันดับเกมก็มี Free Fire นี่โอ้อันดับต้นๆเลยเนาะแล้วมาก็ Short King อะไรต่างๆนี่เนาะมันมีผู้จัดการในที่นี้ก็มันจะบ่งบอกถึงการจัดการแอปพลิเคชันที่ว่าโหลดมาในเครื่องเขาแล้ว เพื่อจะไปทำการอัปเดตเนาะเราสามารถอัปเดตอยู่นี่ได้เนาะคืออย่าง BrowBrowser ถ้าจะใช้ในต่อไปเราก็สามารถอัปเดตได้เลยก็ได้ เรากดอัปเดตเนาะกดอัปเดตตัวจัดการติดตั้งต่างๆ มันมีหยังนี่ตัวที่เราติดตั้งนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วมีหยังอันนี้นี่เห็นบ่ นี่ Foodpanda นี่ก็แล้วแล้วนี่เห็นบ่ TikTok TikTok ยังมีแล้วอันนี้จะบอกล้างข้อมูลล้างข้อมูลหมายถึงว่าล้างการดาวน์โหลดต่างๆหรือว่าล้างข้อมูลการ search หาข้อมูลต่างๆก็เฮ็ดให้เครื่องเขาเบาลงอีก อันนี้บ่ต้องใช้ก็ได้เนาะบ่จำเป็นฉันก็คือการข้อมูลหรือว่าการสร้างบัญชีหรือว่า login Huawei ID เนาะเราสามารถใช้ Huawei ID ของเราได้เนาะ อันนี้ก็คือการดาวน์โหลดผ่านทาง Huawei App Gallery เนาะ ซึ่งเราจะมาเบิ่งตัวที่เราโหลดไปอย่างไรเนาะก็คือ Food Panda แม่นบ่เนาะหลังจาก Food Panda เรา ดาวน์โหลดมาแล้วเนาะเรามากดเปิดนี่ Food Panda Use Control Location เนาะอนุญาตตลอดเวลา จะไวหรือช้าขึ้นกับ Wi-Fi เราคือกันเด้อ มาแล้ว มาแล้ว เอ้า สามารถสั่งอาหารผ่าน Food Panda ได้ นี่ อาหารจานเดียว อาหารต่างๆ เดี๋ยวขึ้นมาให้ นี่เนาะ มาแล้วเนาะ นี่สั่งได้เนาะ นี่สั่งได้เนาะสำหรับใครที่ว่าอยากสั่งอาหารผ่าน Food Panda ก็สามารถสั่งได้เนาะอยู่ที่รุ่นของ Huawei วันนี้ตัวต่อมาที่เราจะมาใช้ในการดาวน์โหลดอีกตัวหนึ่งนอกจาก Huawei AppGallery แล้วเราก็จะมาใช้แอปของ Apkpure เนาะก็คือตัวนี้จะเป็นตัว A สีเขียวๆนี่เนาะ ง่ายๆเนาะเราก็ เครื่องที่เราเปิดมาใหม่เนาะคือว่าเครื่องที่ซื้อมาจากทางห้างเราเลยเนี่ยเราจะมี Apkpure ลงมาให้แล้ว แต่ถ้าเราบ่มีเนาะเราบ่มีเราก็สามารถมาโหลดเอาอยู่ WebBrowser นี่ได้เนาะเดี๋ยวเราจะอยู่แนะนำในขั้นตอนต่อไปเนาะ Apkpure เนาะคลิกเข้ามาในแอปเลย เข้ามาแล้วมันก็จะมีให้กดติดตั้งยืนยันต่างๆกันเล็กๆน้อยๆเนาะเรากดไปเนาะตัวนี้ก็เป็นหน้า home คือหน้าแรกที่เป็นการโฆษณาของแอปของเกมต่างๆเนาะ Store เนาะคือห้างค้าหรือกระเป๋าของเรานี่เนาะที่ว่าเป็นแบบเหมือนกับตลาด ที่วางสินค้าขายต่างๆนั่นนี่เนาะว่าซั่นเนาะมีก็คือแบบ คือเราจะลง login หรือคือแบบว่าใส่บัญชีของ Google หั้นแหละใส่บัญชี Google ใส่บัญชีเมล ลงใน แอป ของ Apkpure ก็คือเราลงอีเมลลงในของ Play Store หั้นเนาะเราก็สามารถตั้งได้มาเข้าในบัญชีล็อกออก login นี่ก็ตั้งบัญชี หรือถ้ามีบัญชี Google เราก็สามารถตั้งบัญชี Google แหละเอาบัญชี Google หรือว่าเมลของเรามาใส่ในนี้ก็ได้การดาวน์โหลดเนาะสำหรับการดาวน์โหลดวันนี้เราจะลองมาดาว สมมุติเราจะดาวน์โหลดเนาะวิดีโอดาวน์โหลด โหลดเดอร์สมมุติดาวน์โหลดตัวนี้เนาะตัวนี้จะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับการดาวน์โหลดผ่าน Apkpure เมื่อเราติดตั้งแล้วเนาะมันเต็มแล้วมันจะให้เราขึ้นมาติดตั้งเข้าตัวเครื่องอีก ตัวนี้มันเป็นการดาวน์โหลดเข้าไว้ในเครื่อง แล้วเรามาติดตั้งลงในเครื่องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หลังจากโหลดมาแล้วนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะเรากดติดตั้ง พอกดติดตั้งแล้วก็กด จะเปิดเลยก็ได้หรือว่าเสร็จสิ้นก็ได้ก่อนอื่นมันจะมีเราถามว่าอนุญาตในการดาวน์โหลดนี่บ่เรากดไปโหลดกดอนุญาตแล้วก็เปิดไปถามซั่นอีก เนาะหลังจากนั้นก็มากดเสร็จติดตั้งแล้วก็เสร็จสิ้น เนาะเสร็จสิ้นแล้วเราก็มากดเปิดเลยแล้วเราจะเข้ามาอยู่นี่นี่มันจะมีมาให้นี่เนาะเรากดเบิ่ง อันนี้ก็ได้เนาะ สำหรับการที่ว่าเราจะมาอัปเดตอยู่ใน Apkpure นี่สามารถอัปเดตได้บ่เราสามารถเข้ามาอัปเดตอันนี้ได้เบิดเนาะเวลาเราจะอัปเดตหยังต่างๆ มันจะขึ้นในฟ้องมาให้เราว่า ต้องการอัปเดตผ่าน WebBrowser บ่ผ่าน Chrome บ่หรือว่าผ่าน Apkpure หรือว่า Huawei AppGallery บ่แบบนี้เนาะ จะมีบอกมาให้ มา search หานี่ก็จะขึ้นมาให้เบิดให้มาให้เราเลือกเนาะก็คือกันกับการใช้งานเนาะ คือการใช้งาน โดยส่วนรวมเห็นคิดว่าตัวนี้น่าจะดีกว่า ของ Play Store แต่ว่า Play Store เราลืมใช้ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือ Play Store มันโหลดแล้วมันก็ได้เลย แต่ตัวนี้โหลดแล้วก็ต้องมาติดตั้งอีก ตัวนี้ก็เป็นการติดตั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวเครื่อง เพราะว่าตัวเครื่องมันสิมีว่า แอปตัวนี้บ่ได้ผ่านมาตรฐาน หรือบ่ได้ผ่านการรับรอง หรือบ่ได้ผ่านการตรวจสอบ สามารถติดตั้งเลยบ่เพราะว่ามันมีเสี่ยงต่อความบ่ปลอดภัยของโทรศัพท์ นี่คือโทรศัพท์จะถามเนาะเพื่อความปลอดภัยของตัวเครื่อง แต่ถ้าผ่านของ Play Store แม่น Play Store จะบ่ถาม คือสามารถโหลดเข้ามาได้เลย ซึ่งมันอาจจะมีความเสี่ยงสูงต่อการถูกแฮ็กหรือต่อการ เสี่ยงติดไวรัสแบ บนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าโหลดแบบนี้ มันจะมีการเตือนเฮาว่าอนุญาตให้เฮาบ่ถ้าเฮาอนุญาตก็โอเคแล้วไปเนาะอันนี้ก็คือเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันผ่าน Apkpure นั่นสำหรับเรื่องของการโหลด แอปพลิเคชันต่างๆ หรือการเข้าท่องเว็บไซต์ผ่าน แอปต่างๆเนาะเราสามารถเข้าใน WebBrowser ตัวนี้ อยู่ใน WebBrowser นี่เนาะ WebBrowser การเฮาการโดยโลกก็แล้วกันเนาะ เข้ามาในนี่เนาะมันก็จะเป็นหน้าต่างของ WebBrowser ลิงก์ของเว็บที่เราจะเข้าซึ่งมันจะมี Google YouTube เนาะอะไรต่างๆเข้ามานี่ คืออย่างที่ว่าถ้าหากว่าเครื่องใดที่บ่มี Apkpure แล้วก็บ่มี Play Store เราอยากโหลด Apkpure มาต้องเฮ็ดจั่งใดเราก็แค่เข้ามาช่องในกรอบค้นหานี่เนาะค้นหาจิ้มเข้าไปเราก็พิมพ์คำว่า Apkpure A P K Pure ก็ URE เนาะ .com ก็ได้ เว็บไซต์ WebBrowser ตัวนี้เลยโลดนี่เนาะเข้าใน Google นี่เลยนี่ เข้ามา search ใน Google นี่เลยโลดง่ายกว่าเนาะเฮาอยากสำหรับเครื่องใดที่ว่า บ่มี Apkpure หรือบ่มี Play Store อย่างนี้ แต่ถ้าอยากโหลดอยากได้ Apkpure มันโหลดในนี่เนาะถ้าว่าติดตั้ง Play Store บ่ได้ก็เข้ามา search อันนี้เนาะ APK Pure เนาะนี่มันจะขึ้นมาให้เราเลือกนี่ Apkpure App นี่ก็ได้ เนาะApkpure App นี่ก็ได้ จิ้มเข้าไป มันจะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์มาให้เนาะ apkpure.com เนาะแล้วก็ Apkpure for Android เนาะก็คือการติดตั้งเราก็เข้ามานี้ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่นี่เนาะดาวน์โหลดเรามาคลิกดาวน์โหลดอยู่นี่ คลิกดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นมาให้เรา เลือกเนาะคืออย่างตอนนี้เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนาะมันจะมีมาบอกเพิ่มไปยังหน้าจอหลักของโทรศัพท์หรือไม่เราก็กดว่าเพิ่ม เนาะ หลังจากเพิ่มแล้วมันจะมีการดาวน์โหลดมานี่ขึ้นแล้วนี่แต่ว่าเนื่องจากว่าเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็มันจะมีขั้นตอนมันก็จะมีคำแนะนำให้นั่นนี่เนาะสำหรับการติดตั้ง Apkpure นี้แต่ถ้าหากว่าใครที่อยาก ได้ Google Search หาหรือว่า search หาโดยที่บ่ต้องเข้าผ่าน WebBrowser และอยากเข้า YouTube เนาะถ้ากรณีถ้าว่า YouTube โหลดมาแล้วใช้บ่ได้หรือว่ามันเด้งเราสามารถเข้ามา YouTube ในนี้ได้เลย ซึ่งสามารถกรอกข้อมูลใน Google นี่ก็ได้ หรือว่าเข้าในหั้นเลยก็ได้เนาะวิธีเดียวกัน สมมุติเราอยากจะเอาตัว Google Search นี่ออกไปนอกเนาะเอา Google Search ออกไปนอก โดยที่เราบ่ต้องเข้ามานี่ง่ายๆเนาะการเอาแอปออกไปหน้าจอเนาะการเอาแอปไปหน้าจอเพียงแต่เข้าจ้ำ3จ้ำนี่ แล้วเลือกคำว่าเพิ่มไปที่หน้าจอหลัก ติ๊กใส่คำว่าหน้าจอหลักของโทรศัพท์ กดตกลง แล้วออกมาเบิ่ง Google มันจะขึ้นมาให้เราเห็นบ่ Google จะขึ้นมาให้เราแล้ว ส่วน Apkpure นี่เราก็เพิ่มมาแล้วอันนี้เรามีแล้วเนาะออกก็ได้ ลบออกแล้วเนาะนี่ Google ออกมาแล้วครับเข้ามา search มานี่มันจะเข้ามาหน้าต่างของ Google Search เลยเนาะ มันใน YouTube เด้ อยากได้ YouTube เข้ามาเนาะอยากได้ YouTube เข้ามาเฮาเข้ามาเข้า นี่คือเก่าเนาะ คือแอปปิดออกมา เข้า YouTube เนาะหรือ search คำว่า youtube.com ก็ได้เข้ามานี่เขาอยากให้ออกมาอยู่หน้าจอนอกข้างนอกเนาะเพียงแต่เขาจำ3เม็ดนี่ แล้วก็เพิ่มไปอย่างหน้าจอหลัก เพิ่มหน้าจอของโทรศัพท์ กดตกลง เนาะมันก็จะขึ้นมาอยู่ใน หน้าแรกของ YouTube เลยผ่านมันจะมีบอกว่าโอเคตัวนี้เขาเอาผ่าน เบราว์เซอร์ตัวใดตัวใดเนาะมันจะบอกอันนี้เขากดเข้าไป ก็เข้ามานี่เขาสามารถกดเบิ่งเลยเนาะคืออย่างเขาเข้ามาอยู่นี่เนาะการโหลด YouTube มันมานี่ดาวน์โหลดเมล เขาอยากส่งเมลอยากได้ Gmail ต่างๆกะวิธีเดียวกันเนาะก็เข้า Google แล้ว search คำว่า Gmail เนาะ GMAIL เนาะ .com om นี่ .com อุ้ยเช็ดผิดเช็ดผิด จิ้มผิดจิ้มผิดไปก่อน นี่ เนาะ นี่ Gmail เนาะ Gmail หลังจากมาแล้วเราก็ตีเมลเราใส่เนาะหรือเราบ่มีบัญชีเราสามารถสร้างบัญชีนี่เลยก็ได้ตีใส่ไปแล้วมันจะเป็นเข้าหน้าแอป ถ้าเราอยากได้เมลมาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปหรือหน้าจอหลักเราเข้าจำสามเม็ดนี่คือเก่า แล้วเราก็เลือกเพิ่มไปที่หน้าจอหลัก แล้วก็เลือกไปที่หน้าจอของโทรศัพท์เนาะมันจะออกมาอยู่ในหน้าจอของโทรศัพท์เลย นี่คือ Gmail เราสามารถเข้าไปได้เลย Gmail Google YouTube เนาะจะมีขึ้นมานี่ ย้ำเนาะสำหรับการใดที่ว่าอยากได้ เว็บไซต์ใดก็แล้วแต่นะที่เราใช้อยู่และเราอยากให้ไปอยู่ในหน้าจอหลักโดยที่เราบ่ต้องเข้ามาค้นหาเราแค่เข้าจ้ำสามเม็ดนี้แล้วมาเพิ่มไปที่หน้าจอหลักและใช้หน้าจอโทรศัพท์มันก็สามารถใช้ได้แล้วเนาะบัดนี้การตั้ง WhatsApp หรือ Facebook ต่างๆเราก็สามารถตั้งได้เนาะถ้าหากว่าตั้งบ่ได้เนาะเราก็สามารถลบแล้วโหลดผ่าน Apkpure มาใหม่เนาะ เราสามารถโหลดผ่านมาตัวนี้เราบ่ทันมีเบอร์เราบ่สามารถตั้งให้เบิ่งได้แต่ว่านั่นแล้วยังสิมีการตั้งให้สำหรับเรื่องการใช้งานของสมาร์ทโฟนเนาะ Y5P Y6P Y7P Y8P ที่ว่าบ่มี Playstore ก็บ่แม่นปัญหาใหญ่เนาะแล้วก็เรามีวิธีทางออกหลายหลายทางเรื่องของการดาวน์โหลดต่างๆ สามารถโหลดผ่าน HUAWEI AppGallery ได้เนาะโหลดทาง Apkpure ก็ได้ หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของ Browser หรือว่า Google Chrome น่ะก็ได้เนาะซึ่ง Google Chrome เราก็สามารถโหลดได้มันมีมาให้หรือเราสามารถไปโหลดเอาจากเว็บไซต์เบราว์เซอร์นี่ก็ได้เนาะแล้วแต่ว่าเราจะอยากใช้ทางใดเนาะสำหรับใครที่ว่าสนใจอยากจะได้กับ Huawei Y5P Y6P Y7P Y8P ก็สามารถมาเบิ่งสินค้าได้อยู่ที่ทางห้าง ของเฮาได้ทุกสาขาเนาะสำหรับเรื่องการแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับการดาวน์โหลดต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนที่ว่าบ่มี Playstore เนาะย้ำว่าสามารถใช้ได้เบิดทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ว่าบ่มี Playstore สามารถใช้ดาวน์โหลดได้ทุกอย่างสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบใจสบายดี